ท่านผู้การผู้บังคับบัญชาและสื่อมวลชนทุกท่านครับของสน.อุดมสุขเหตุ ฆ่าผู้อื่นนะครับและ พาอาวุธปืนนำพาอาวุธใช่ครับพาอาวุธเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่เหตุจำเป็นเร่งด่วนครับเหตุเกิดเมื่อวันที่หกกรกฎาคมของฟันและแทง ผู้เสียหายนะครับจนผู้เสียหายเนี่ยวิ่งเข้าไปล้มลงภายในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับหน้าบริเวณเคาน์เตอร์ของ ซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้านะครับซอยยี่สิบแปดนะครับจึงได้รีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ เซเว่นอีเลฟเว่น
ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเป็นน้อง เป็นน้องที่รู้จักกันมาด้วย เป็นน้องของเพื่อนที่สนิท ผมทำ น้อง สาเหตุเกิดจาก ขับรถ ขับรถเล่นกันไปขับรถเล่นกันมา เขม่นกัน แล้วก็เกิดเหตุ
พ่อเชิญครับ พ่อเชิญ
มีมีอะไรไหมฮะมีเหตุมีอะไรไหม จะพูดอะไรเขาไหม
เสียเสียใจครับ
เออรู้จักกันใช่ไหม
เสียใจที่ลูกผมเสียแล้วก็เสียใจที่ พ่อแม่เขาผมก็รู้จักกัน ไม่น่าเกิด
เรามีอะไรจะว่าไหมจะขอโทษขอโพยหรือจะกราบขมาอะไรไหม
แต่ แต่ผมก็อโหสิกรรมให้น้องครับ
โอเคให้ขอบคุณนะ ต่อไปฮะ